มีใครรู้จักเนสซี่หรือสัตว์ประหลาดแห่ง Loch Ness ไหมครับ ในคลิปนี้นะครับจะพาทุกคนเดินทางไปยังแหล่งกำเนิดของเขากัน มาดูกันว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่า
สวัสดีครับอู้สวัสดีครับหมอวิมนะครับ จากช่อง TheDocDiary ตอนนี้ทุกคนอยู่กับรายการ Doc เจอนั่นเจอนี่เย้รายการที่จะพาทุกคนนะครับไปเจอนั่นเจอนี่ แล้วเราจะมี journey ดีๆร่วมกันนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับสู่ประเทศ ประเทศประเทศประเทศอะไรเอ่ยแทนแทนแทนประเทศ scotland นะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเอดินบะระนะครับ ประเทศ scotland ในทริปนี้เราจะมาเที่ยว scotland กัน มาดูกันว่าใน scotland นะครับมีอะไรน่าเที่ยว แล้วก็จะพยายามให้ทุกคนนะมีโอกาสมาเที่ยวตามกันได้ครับ เดี๋ยวขอไปผ่านตมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าโปรแกรมในวันนี้ของเราจะไปที่ไหน และเดี๋ยวเจอกันกับทริป scotland สองพันยี่สิบสี่ ครับสำหรับที่ scotland แห่งนี้นะครับ ก็เลือกที่จะเช่ารถขับครับ โดยที่ก็ใช้บริการของบริษัท Sixt นะครับ มาดูกันดีกว่าว่ารถที่เช่าจะเป็นยังไง
เรื่องสำคัญสำหรับการเช่ารถขับในต่างประเทศคือประกันรถยนต์ครับ ถ้าหากเราไม่มีประกันเนี่ยหากเกิดความเสียหาย ค่าใช้จ่ายและการรับผิดชอบจะมหาศาลเลย ดังนั้นแนะนำให้ทำประกันไว้ด้วยนะครับ
เราไปรับรถของเรากันนะครับ วันนี้จะได้ขับ Volvo ด้วย เกิดมาไม่เคยขับ Volvo ตื่นเต้นจังเขาบอกว่าเดินเลี้ยวซ้าย คันนี้ คันนี้ เดี๋ยวเราจะไปจุดหมายปลายทางแรกใน scotland ของเรากัน เมืองที่เราจะไปเที่ยววันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Inverness เมือง Inverness นะครับ อยู่ทางตอนเหนือของ scotland ซึ่งก็จะขับจากเอดินบะระเนี่ยไปใช้เวลา สองชั่วโมงสี่สิบแปด นาที ด้วยความที่เราไม่ชินทางนะ มันก็อาจจะ late กว่านั้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆขับไป ข้อดีของการเช่ารถที่ scotland คือเขาใช้พวงมาลัยเหมือนที่บ้านเรา ดังนั้นก็คือลักษณะทุกคนก็จะเห็นแบบนี้ พวงมาลัยจะอยู่ด้านขวา ถ้าพร้อมกันแล้วเราเริ่มต้นทริปนี้เลยครับ
อีกข้อดีหนึ่งของการขับรถที่ scotland คือที่นี่เนี่ยมันไม่มีทางด่วน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าจะเข้าเลนผิดไปเข้าเลนทางด่วนแล้วต้องเสียเงินหรือเปล่า ทุกคนขับรถอยู่ด้านล่างเหมือนกันหมด
และตอนนี้ครับเราถึงเมือง Inverness กันแล้วสำหรับเมือง Inverness เองเนี่ยมันก็ไม่ใช่เมืองไม่ได้เป็นเมืองใหญ่อะไรนะ แต่ว่าเราจะมาแวะพักที่เมืองนี้เพราะว่าเราจะไปทะเลสาบ Loch Ness กัน เดี๋ยวเราจะต้องขับรถไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถนนที่นี่นะขับไม่ยากเลย แต่ว่าเขาจำกัดความเร็ว แล้วรถของเราเนี่ยมันก็ดันไม่ให้เราเร่งความเร็วซะด้วยนะ ถ้าเกิดความเร็วเกิน จากที่แบบเฮ้ยเราจะ ให้มันเร็วซะหน่อยเนี่ยมันก็ต้องตามกฎจราจรก็เอาเป็นว่าใครมาก็อย่าลืมปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ และตอนนี้ด้านหลังของเรานะคือทะเลสาบ Loch Ness นั่นเองครับ ทะเลสาบ Loch Ness เนี่ยเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกเหนือของเรานะ ถ้าใครที่คุ้นชื่อกับทะเลสาบ Loch Ness นะ ก็จะต้องรู้จักสัตว์ประหลาดแห่ง Loch Ness หรือถ้าเกิดว่าเคยได้ยินชื่อก็คือตัวเนสซี่ครับ ตัวเนสซี่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับไดโนเสาร์ที่อยู่ใต้ทะเลสาบแห่งนี้ เกิดจากการที่ว่าในอดีตอ่ะมันมีการเลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกแล้วทำให้มันมีไดโนเสาร์เนี่ยหลุดเข้ามาในนี้แล้วตัวข้างนอกเนี่ยมันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วก็เลยเหลือแต่ในนี้ ซึ่งจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็บอกไม่ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเที่ยวแถวทะเลสาบ Loch Ness กันนะครับ
เรื่องราวของสัตว์ประหลาดแห่ง Loch Ness นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงคริสตศตวรรษที่ เจ็ด เมื่อนักบวชชาวไอริชที่มีนามว่าเซนต์โคลัมบาได้เดินทางมาถึงยังทะเลสาบแห่งนี้ และได้ช่วยเหลือชายหนุ่มผู้ที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลสาบและถูกสัตว์ประหลาดโจมตี โดยคุณเซนต์โคลัมบานะครับเขาก็ได้ใช้ไม้กางเขนตัวแทนแห่งพระเจ้าครับเพื่อขับไล่เจ้าสัตว์ประหลาดนี้ออกไปทำให้ชายหนุ่มผู้นั้นรอดชีวิตมาได้ในที่สุด ต่อมาครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ชาวบ้านแถบนั้นที่มีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์แมคโดนัลล์นะครับก็ได้สังเกตเห็นสัตว์ประหลาดขาสั้นๆเนี่ยอยู่บริเวณผิวน้ำขนาดเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตร โดยเขานะครับก็ได้แจ้งแก่ทางการ ซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีหน้าตาคล้ายๆกับพวกซาลาแมนเดอร์นั่นเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะครับก็ได้มีการถ่ายรูปติดสัตว์ประหลาดแห่ง Loch Ness เป็นครั้งแรก โดยฮิวจ์เกรย์ครับ ในรูปเนี่ยมันดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ บางคนเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นปลาหรือเป็นนากทะเลหรือหงส์มากกว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ได้มีการพิสูจน์ต่อมาว่าภาพดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ภาพของจริง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ครับก็ได้มีการถ่ายภาพติดสัตว์ประหลาดแห่ง Loch Ness อีกครั้ง โดยสูตินรีแพทย์ชาวลอนดอนมีนามว่าโรเบิร์ตเคนเนตโดยสิ่งที่เห็นนะครับมันจะเป็นรูปภาพของสิ่งมีชีวิตในน้ำที่มีคอยาวๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับกว่า หกสิบ ปีรูปรูปนี้ได้มีการพิสูจน์พบว่าเป็นการจัดฉากขึ้นมาอีกทีโดยคนจัดฉากนะครับก็ได้ออกมายอมรับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ครับได้ลองมีการใช้คลื่นสัญญาณโซน่าที่ระดับความลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เขาพบว่ามีบางสิ่งครับขนาดใหญ่ๆโตเลย และสัญญาณนั้นเนี่ยก็ได้เลือนหายไป ในปัจจุบันนะครับก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ก็ได้มีการพยายามค้นหาด้วยยานสำรวจใต้น้ำนะครับ แต่ก็ไม่ได้พบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตแต่อย่างใด ก็ยังทำให้เรื่องนี้นะครับยังคงเป็นปริศนาต่อไป และสร้างเรื่องราวให้กับผู้ที่มาเที่ยวได้ตื่นเต้น และเฝ้ารอที่จะได้เห็นสัตว์ประหลาดแห่ง Loch Ness หรือเนสซี่อีกครั้งหนึ่ง และถ้าถามมันว่าปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ ก็มีนักวิชาการหลายคนเนี่ยออกมาตั้งทฤษฎีนะครับว่ามันอาจจะเป็น หนึ่ง เป็นปลาก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาไหลปลาดุกเวลซึ่งเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ หรือ สอง อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีชีวิตก็ได้ครับ เช่นพวกต้นไม้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดการเห็นภาพลวงตา หรือเป็นคลื่นน้ำที่มันมีการแกว่งไปแกว่งมา ก็เห็นลักษณะเหมือนเป็นคอยาวๆได้เช่นกัน และสุดท้ายครับแหวกแนวไปเลยว่ามันคือสัตว์ประหลาดในกลุ่มไดโนเสาร์คือสายพันธุ์พลีซิโอซอรัสนะครับซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่มีชีวิตมาตั้งแต่ในสมัยยุคคริเทเชียสนะครับเป็นหลายล้านปีก่อนแน่นอน แต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันก็ได้มีการหลุดเข้ามาอยู่ในบริเวณทะเลสาบล็อกเนสและก็รอดจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ไปได้ครับ
ที่ปราสาทเออร์เคฮัตนะครับเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่อย่างสง่างามริมทะเลสาบล็อกเนสนะปราสาทแห่งนี้เนี่ยถูกสร้างตั้งแต่สมัยช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสาม นะครับถ้านับดูแล้วจนถึงปัจจุบันศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็กว่า แปดร้อย ปีที่ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่นะครับประวัติศาสตร์ของปราสาทแห่งนี้นะก็พบว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยถูกทำลายมาก่อน แล้วก็ถูกฟื้นฟูใหม่จนกระทั่งถูกทำลายใหม่อีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีอะไรดีทำไมคนเขาถึงแบบอยากได้ที่ตรงนี้นักหนานะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่นอนเลยว่าปราสาทแห่งนี้มันเคยเป็นทั้งแบบเหมือนที่พักอาศัยเป็นบ้านพักตากอากาศให้กับเหล่าขุนนางของชาวสกอตจนกระทั่ง scotland รวมเป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษเองก็ยังถูกลุกลานโดยพวกชนเผ่าไวกิ้งนะครับจนกระทั่งสุดท้ายก็เหลือแต่ซากแบบนี้ เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ เราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า และตัวนี้นะคือเครื่องยิงหินหรือ catapult นะครับแต่ว่าเขามีชื่อของเขาเองอ่ะ ชื่อคือ อ่านว่าอะไร Trebuchet นะฮะเป็นเครื่องยิงหินที่พวกนักรบเขาจะมายึดครองเออร์เคฮัตแห่งนี้นะเขาก็เอามายิงใส่ปราสาทเสมือนกับแบบเอามายิงปืนใหญ่แบบนั้นเลย และทีนี้ถามว่าปราสาทจะเหลืออะไร แน่นอนปราสาทไม่เหลืออะไร เพราะว่าโดนยิง ถ้าเกิดใครที่เคยดูรายการ Mandatory นะครับเคยเล่าให้ฟังว่าคนมองโกเองอ่ะเขาเคยเอาเครื่องคล้ายๆแบบเนี้ย catapult อะแล้วบรรจุคนที่ป่วยเป็นโรคติดเชื้อโรคติดต่อทั้งหลายแล้วยิงเข้าไปในเมืองกลายเป็น กลายเป็น อาวุธชีวภาพครั้งแรกของโลกเลย นั่นแหละครับบางคนเขาก็เลยเชื่อว่ามันเป็นการระบาดของกาฬโรคในยุคนั้นแต่อันนี้เขายังยิงหินอยู่นะครับ ทุกคนรู้ไหมว่า Inverness เนี่ยจริงๆเขาเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงของ scotland ไฮแลนด์เลยนะคำว่า scotland ไฮแลนด์เนี่ยหมายถึงที่ราบสูงครับเพราะว่าภูมิภาคแถว scotland เนี่ยมันมักจะอยู่เหนือระดับน้ำทะเลนะครับเป็นพวกภูเขาสลับซับซ้อนไปเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเดินทางเข้าสู่ scotland ไฮแลนด์เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะพาทุกคนนะเดินทางไปเที่ยว scotland ไฮแลนด์กันแต่ว่าตอนนี้จะขอพาเดินเล่นในเมือง Inverness ก่อนจริงๆเมือง Inverness เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆที่น่ารักน่ารักนะครับอยู่ริมแม่น้ำเนสนะครับแล้วก็แม่น้ำเนสเนี่ยไหลมาจากทะเลสาบล็อกเนสอีกทีหนึ่งตัวเมือง Inverness เองเนี่ยไม่ใช่เมืองใหญ่แต่ว่าก็มีตึกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโบสถ์ประจำเมืองหรือว่าพวกสถาปัตยกรรมอะไรที่แนวแบบ อังกฤษอังกฤษให้เราดูกันนะครับตลอดเส้นทาง ที่เรามองเห็นกันอยู่ไกลๆตรงนู้นเลยนะครับคือปราสาทอินเวอร์เนสปราสาทอินเวอร์เนสนะครับเราอาจจะไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะ
ในอดีตปราสาทแห่งนี้เคยเป็นที่ประทับของราชวงศ์ scotland รวมไปถึงยังเป็นปราสาทที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม หากว่าเปิดหลังซ่อมแซมเสร็จใครมีโอกาสมาก็อย่าลืมแวะมานะครับ
สำหรับเมือง Inverness นะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นเมืองใหญ่มากนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเที่ยวสักครึ่งวันก็น่าจะเพียงพอครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับทุกคนจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปทัวร์ scotland ไฮแลนด์กันรับรองเลยว่าจะต้องสนุกกว่านี้อย่างแน่นอนถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ